สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel นะครับผมก็เป็นโต๊สแกลเลอรี่เนาะ <laughs> จริงอยากมีรายการใหม่เหมือนกันนะชื่อโต๊สแกลเลอรี่ <laughs> พาไปดูของสะสม <laughs> ไม่หรอกอันนี้ก็เที่ยวนั่นแหละนะครับผมพาไปเที่ยวกันนะครับวันนี้ เที่ยวทั้งหมด9สถานที่นะครับผมก็เริ่มจากกรุงเทพก่อนเลยครับ <coughs> นี่เป็นโค้กซีโร่ด้วยนะอันนี้เป็นโค้ก original ใช่ไหมนี่โค้กซีโร่ขอบสีดำๆนี่ ดำเลยข้างหลังอะนะครับ เป็นกรุงเทพนะครับเห็นสัญลักษณ์ก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นรถสำล้อนะครับตุ๊กๆนั่นเองนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ก็มีเริ่มไปที่ต่างจังหวัดบ้างแล้วนะครับอย่างเช่นเชียงใหม่นี่ก็มีนะครับแต่ทางอีสานอย่างอุดรหรือนครพนมก็จะเป็นสกายแล็บอะไรอย่างนี้นะครับ อุดรธานีนครพนม ก็พอเห็นบ้างแหละจริงโคราชก็มีนะสำล้อโคราชนครราชสีมาก็มี นะครับผมทีนี้มาดูไปทางเหนือกันบ้างเจ้า มีจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ทางใต้ไปจังหวัดภูเก็ตนะ โอเคเชียงใหม่กับภูเก็ตนะครับผมจริงๆ2จังหวัดนี้สามารถนั่งเครื่องบินเชื่อมต่อกันได้นะครับเพราะว่ามีบางกอกแอร์เวย์ส่งอยู่นะครับตอนนี้เชียงใหม่ไปภูเก็ตหรือว่าภูเก็ตไปเชียงใหม่ก็ได้นะครับ ก็ทางเชียงใหม่นี้ก็มี ทำร่มใช่ไหมนี่เขากำลัง วาดร่มอยู่นะครับก็คือร่มบ่อสร้างนะครับ ทำร่มบ่อสร้าง อันนี้ภูเก็ตอันเป็นปะการังใช่ไหมก็คือเขาบอกว่ามีแนวปะการังที่ค่อนข้างจะยาวและกว้างขวางที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับสำหรับภูเก็ต นะครับผม <coughs> ก็ กรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตภูเก็ตเชียงใหม่กรุงเทพบินไปบินมากรุงเทพบินไปเชียงใหม่ก่อน <laughs> เชียงใหม่บินภูเก็ตแล้วภูเก็ตเหมือนกับกรุงเทพ <laughs> วนอยู่3จังหวัดนี่ อ่ะโอเคกรุงเทพนะครับโหที่เที่ยวเยอะมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวัดพระแก้วนะครับวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับผมหรือว่าวัดโพนะครับก็วัดพระเชตุพน วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับแล้วก็วัดอรุณราชวรารามหรือว่าวัดแจ้งนะครับ แล้วก็วัดสุทัศน์เทวรารามรวมถึงเสาชิงช้าด้วยนะครับกรุงเทพ นะครับผมคร่าวๆประมาณนี้ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ <coughs> แล้วก็เชียงใหม่นะครับผมนอกจากทำร่มบ่อสร้างลงอำเภอสันกำแพงนะครับยังมีวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับผมวัดเจดีย์หลวงนะครับวัดเชียงมั่น นะครับผมแล้วก็ วัดพระธาตุดอยคำอะไรอย่างนี้นะครับที่เที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับอิโนกิแลนด์นะครับทะเลสาบดอยเต่าวัดพระธาตุศรีจอมทอง นะครับโอ้โหที่เที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับ แม่กำปอง นะครับโอ้โหบ้านแม่ลายโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยครับแล้วก็ร้านอาหารดังๆเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโจ๊กสมเพชรนะครับผมหรือว่าจะเป็นปลาท่องโกโกเน่ง นะครับ โอ้โหแบบ เยอะมากๆข้าวซอยก็หลายร้านอยู่นะ แล้วก็ภูเก็ตนี่ก็ นะที่เที่ยวเยอะมากไม่ว่าจะเป็นหาดป่าตองหาดกะโลนหาดกะตะ นะครับหรือว่าตั้งแต่หัวเกาะยันท้ายเกาะเลยอะสะพานสารสินนะครับประตูเมืองภูเก็ตท่าเรือยอชเฮเว่นนะครับผมหรือว่า ในเขตตัวเมืองนะครับก็เป็นย่านเมืองเก่าอย่างเช่นธนาคารชาร์เตอร์อะไรอย่างนี้นะครับ ที่เที่ยวเยอะมากๆนะครับทีนี้มาดู อีก2จังหวัดนะครับก็คือจังหวัดเชียงราย นะครับผมแล้วก็ จังหวัดพังงา นะครับ ก็เชียงรายก็เป็นโคมนะครับในรูปนี้เป็นโคมนะ ตุงจะอีกแบบหนึ่งถูกไหมโคมกับตุงไม่เหมือนกัน สวน โคมและตุง เชียงราย นะครับแล้วก็มีวัดสีสวยๆอีก3สีครับวัดสีขาววัดสีน้ำเงินวัดสีแดงสีขาวเป็นวัดร่องขุ่น นะครับสีน้ำเงินเป็นวัดร่องเสือเต้นแล้วก็สีแดงวัดเชียงยืนนะครับผมรวมถึงพิพิธภัณฑ์บ้านดำนะครับโอ้โหที่เที่ยวเยอะแยะมากมาย นะครับเชียงรายรวมถึงย่านการค้าชายแดนอย่างแม่สายนะครับที่ติดกับประเทศพม่านะครับรวมถึงสามเหลี่ยมทองคำอำเภอเชียงแสนแล้วก็เชียงของก็มีท่าเรือบักนะครับไปประเทศลาวสามเหลี่ยมทองคำก็ไทยพม่าลาวไงครับโอ้โหได้หลายประเทศ เชียงรายภูชี้ฟ้าเอ่ยอะไรเอ่ย นะครับภูชี้ดาว นะครับแล้วก็พังงานะครับผมก็อันนี้ก็เป็นเขาตะปูนะครับเกาะเจมส์บอนด์นะครับผม ที่เคยเป็นสถานที่ถ่ายทำของภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์007ในสมัยก่อนด้วยนะครับ ก็พังงาเนี่ยแหละครับ ผมถึงจุดชมวิวเสม็ดนางชีนะครับซึ่งคล้ายๆอ่าวฮาลองเบย์ในประเทศเวียดนามนี่เลยอ่าวฮาลองเบย์ในประเทศไทยก็คือเสม็ดนางชีนี่แหละครับพังงานี่เองนะครับผมลำปางกับตรัง จังหวัด ลำปางนะเจ้า มีรถม้า <laughs> เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนี้ด้วยนะครับผมเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่มีรถม้าใช้นะครับจริงจริงจังๆและขนส่งแล้วก็นั่งเพราะด้านหน้าจะข้างหน้าจะเป็นม้าถูกไหม ตรงกลางจะเป็นคนขับแล้วข้างด้านหลังจะเป็นคนที่นั่งนะครับผมเดินทาง <coughs> นะครับนี่ครับลำปางก็ที่เที่ยวเยอะแยะมากมายอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับอุโมงค์ขุนตาล นะครับผม รวมถึงพระไดบุสึใช่ไหม พระญี่ปุ่นนี่ก็มีแล้วนะครับแล้วก็วัดพระธาตุลำปางหลวงอำเภอ เกาะคาสถานีรถไฟนครลำปางสถานีรถไฟที่มีความเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย นะครับผมและร้านอาหารอร่อยๆเยอะแยะมากมาย ปอก๋วยจั๊บ นะครับ ก๋วยเตี๋ยวปู่โย่งข้าวมันไก่5แยกโอ้เยอะแยะมากมาย ลำปาง แล้วก็ตรัง นะครับผม ก็เป็นพยูน นะครับ สัญลักษณ์ของจังหวัดตรังที่จริงมันก็มีอีกที่หนึ่งก็คือระยองเป็นบ้านฉาง ก็มีพยูนเหมือนกัน นะครับอันนั้นแต่ว่าตรังนี่จะเด่น มากๆแล้วนอกจากพยูนไม่พอจะมีหมูย่างเมืองตรังด้วย นะครับร้านอาหารอร่อยๆมีหลายร้านเลยนะครับ ในเขตทับเที่ยงเขตตัวเมืองทับเที่ยงนะ ไม่ว่าจะเป็นฉิวดำตังหมูย่างพงโอชาหมูย่างบ้านบัวบก นะครับผมรวมถึงเลตัง2เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมยังไงก็ลองไปแบ่งกันได้รวมถึงอำเภอข้างเคียงอย่างห้วยยอดกันตังนะครับย่านตาขาวนะครับรวมถึงทะเลตังอย่างเกาะกระดานเกาะลิบงอะไรอย่างนี้เนาะก็สี่เกาะอะไรครับที่ทัวร์สี่เกาะแล้วลองแวะไปเที่ยวกันได้นะครับส่วนจังหวัด ตรังนะครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้ว เกาะเสม็ดจังหวัดระยองนะครับผมก็คือขอนแก่นนี่ก็ เป็นรูปไดโนเสาร์ชัดเจนอยู่แล้วครับว่า เด่นเรื่องไดโนเสาร์แน่นอนขอนแก่น ที่เที่ยวก็มีหลายที่เป็นบึงแก่นนครนะครับวัดพระธาตุหนองแวงนะครับผมพิพิธภัณฑ์ธนาคาร ของกรมธนารักษ์ก็มีนะครับที่ขอนแก่น นะครับผมแล้วก็ โอ้โหจริงๆมีอีกหลายที่เยอะมากมายในมอขอนแก่นก็มีบึงสีฐานโอ้คือแบบเยอะมากๆแล้วไก่ย่างเขาสวนกวางอีกต่างหากนะครับโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับที่ขอนแก่นแล้วก็เกาะเสม็ดนะครับผมจังหวัดระยองนะครับก็ใกล้ๆกับบ้านเพนะครับแล้วมีที่เที่ยวอีกเยอะเลยครับแหลมแม่พิมพ์ นะครับบ้านฉางอะไรที่บอกไปแล้วแล้วก็ในตัวเมืองก็มีวัดป่าประดู่ พระนอนตะแคงซ้าย นะครับโอ้โหที่เที่ยวเยอะแยะเลยนะครับเกาะเสม็ด ครับก็จริงๆก็แบ่งโซนกันทั้งหมด24สถานที่ใช่ไหมเหนือนี่5อีสาน5ใต้5ก็15แล้วถูกไหม ตะวันตกอีก4กลางอีก2แล้วก็ตะวันออกอีก3ตะวันออกอ่ะนอกจากเกาะเสม็ดแล้ว ยังมีพัทยาแล้วก็เกาะช้างด้วยนะครับ ชลบุรีกับตราดพัทยาของชลบุรีแล้วก็เกาะช้างของจังหวัดตราด นะครับอีสานมีขอนแก่นและยังมีจังหวัดเลยหนองคาย โคราชหรือนครราชสีมานะครับแล้วก็สุรินทร์ก็เป็นช้างอะไรอย่างนี้ไหม แล้วก็ทางใต้ก็ ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็มี3จังหวัดถูกไหมครับภูเก็ตพังงาแล้วก็ตรัง นะครับ นอกจากภูเก็ตพังงาตรังแล้วเนี่ย ยังมีกระบี่แล้วก็สงขลาด้วย นะครับสงขลาก็เป็นรูปนางเงือกถูกไหมครับที่แหลมสมิหลา ส่วนทางฝั่งของทางเหนือ นอกจากจะมีเชียงใหม่เชียงรายลำปางแล้วมีแม่ฮ่องสอนแล้วก็สุโขทัยด้วย นะครับแม่ฮ่องสอนก็เป็นชาวเขาสุโขทัยก็เป็นรูปกระทงก็เป็นงานเผาเทียนเล่นไฟ นะครับส่วนทางกรุงเทพก็เป็นภาคกลางก็เหมือนอยุธยาก็มีก็เป็นภาคกลางเหมือนกันถูกไหม ก็มีปลาตะเพียนจักสาน นะครับ ใช่สวยๆเป็นเหมือนสัญลักษณ์เนี้ยมันเป็นรูปปลาตะเพียนเนี่ย เพราะเขาเด่นเรื่องจากการจักสานเรื่องปลาตะเพียนนะครับแล้วก็มีภาคตะวันตกอีก4ที่นะครับคือกาญจนบุรีสะพานข้ามแม่น้ำแควถูกไหมครับแล้วก็หัวหินเป็นรถไฟ ชะอำก็เป็นทะเลแล้วก็อัมพวาเป็นตลาดน้ำอะไรอย่างนี้น่าจะใช่นะครับก็อัมพวานั่นแหละ โอเค นะครับผมเลี้ยงใหม่ไหมครับเลี้ยงสวยๆเลย นี่ โอ้โหเขาเรียกว่าที่เที่ยวในประเทศไทยที่มีครบจริงๆนะครับ ถ้าไปเรียงด้านบนนะผมว่าล้มแน่ๆมาทรงนี้ดีกว่า นะเชื่อผม ไม่รู้ว่าได้ไปกันครบทุกที่หรือยังเนาะ กรุงเทพ เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ภูเก็ต พังงา ตรัง ขอนแก่น เกาะเสม็ด โอ้โห นะ เที่ยวกันอิ่มๆ สุขใจกันไปนะครับ แล้วพบกับผม Toze Channel ได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ